ขอเชิญทุกท่านพบกับอาวุธชิ้นใหม่เหล็กเจาะน้ำแข็งสุดเจ๋ง แค่ท่าควงก็ต้องบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเลย ใครอยากได้ก็ไปสุ่มกันเอาเองนะครับ ไปลองใช้งานในเกมกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนข้างหน้านี่ไง อุ๊ยอุ๊ยแน่ ต้องหักแข้งหักขามันก่อนนะฮะ โอ้โหเหมือนจะพลาด มาดิ ชาร์จเหรอ มาดิ เอาไปอีกหนึ่งลูก เอามันเจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ จังหวะนี้แหละฮะ ที่จอมแข็งสับหัวหมับเขาให้ มีรอยเท้าขึ้นบนบ้านนี้ครับเมื่อกี้นี้ ปานินไปกันเรียบร้อย เปิดเผยจุดแล้ว เราจะเจ็บครับตอนนี้ แข้งขามน่าจะหักแล้ว ผมว่าวิ่งไปไหนไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ครับ ได้เวลาเอาที่เจาะน้ำแข็ง เจาะกระบาลมัน อยู่ไหน อยู่ในนี้อยู่ในนี้ จะเอ๋วัยรุ่น เอ็งทำอะไรหนุ่ม จะไม่ตายเหรอ เรียบร้อย ผมได้ยินเสียงบอทยิงคนนะครับ อันแน่เห็นหัวแล้ว ไอ้ดุม มานี่มา ขอเฉาะหัวทีนึง จึกเข้าให้ เฮ้ย บอทยิงคนนี่ว่ะ อยู่ในอีกตัวนึงฮะ นี่ไง โอ้โห แต่งตัวอย่างกับบอท ผมได้ยินเสียงศัตรูอยู่ข้างล่าง นี่ไง อืม หักแข้งหักขามันก่อนนะฮะ เอาไปอีกลูกนึง ไปฮะ ได้เวลาฮีโร่ กระโดดปีนหลังคา จังหวะนี้แล้ว ไอ้เหี้ยโดดพลาด ไม่เป็นไรฮะ เราจะแก้ตัวด้วยการวิ่งเข้าไปแล้วเฉาะมันให้ตุย แม้ขาผมจะหัก แต่ผมจะจัดการมันให้ได้ อุ้ยเสียงมันร้อง ขอเฉาะทีนึงไอ้น้อง เฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพนะฮะ